สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ JJ Coffee Shop นะครับ ยินดีนำเสนอผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสูตรเจ้าสัว ซึ่งบรรจุอยู่ในกล่องสวยงาม ชื่อว่า Box Set นะครับ ภายในกล่องจะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ตัวที่ 1 จะเป็นผลิตภัณฑ์ไฟโตวีนะครับไฟโตวีนี่ช่วยเรื่องของการขับถ่าย ลำไส้ไม่ปกติขี้แข็งกินแล้วไม่ค่อยขี้นะครับ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องนี้ ใช้เครื่องดื่มชนิดนี้นะครับ ชื่อว่าไฟโตวีตัวที่ 2 จะเป็นกาแฟนะครับ กาแฟ บราซิเลียนอาราบิก้าเป็นอาหารว่างสำหรับทุกคน เป็นรสนิยมทุกคนที่มี ความอยากกาแฟหรือว่าต้องการกินกาแฟนะครับ กาแฟของเราจะแตกต่างกับที่อื่นก็คือเป็นกาแฟ mix รวมที่มีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็อร่อยนะครับ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล ตัวที่ 3 จะเป็นมอคอลลาเจน เป็นคอลลาเจนที่มีรสชาติอร่อยมากนะครับ ท่านได้ทานแล้วจะติดใจช่วยเรื่องของผิวพรรณ นะความสวยความงามนะครับ ตัวสุดท้ายตัวที่ 4 คือไฮโปรตีนนะครับ เป็นโปรตีนจากพืชที่ช่วยเรื่องของการทดแทนโปรตีน คนที่ขาดโปรตีน คนที่ควบคุมน้ำหนักนะครับ สามารถแทนมื้ออาหารได้ วันนี้เราจะนำ ทั้งผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 ตัวนะครับ ยกเว้นไฟโตวีมา mix รวมกัน เพื่อเป็นสูตรเจ้าสัว เป็นเครื่องดื่มที่สุดยอดแล้วให้คุณค่าทางอาหารได้เยี่ยมแล้วก็อร่อยที่สุดเลยนะครับ รับรองว่าท่านไม่เคยดื่มที่ไหนแน่นอน 1. ให้ คุณค่าทางอาหาร 2 รสชาติดีๆเยี่ยมนะครับ 3 ท่านสามารถนำไปทำการตลาดได้ ตอนนี้เราเปิดเทรนเกี่ยวกับวิธีการทำการตลาดชุด box set นะครับ เพื่อที่จะหารายได้ ซึ่งเป็นชุดที่ราคาไม่แพง สามารถจับต้องได้ เราจะได้ผลิตภัณฑ์ถึง 4 ชนิดนะครับ แล้วก็ 26 ซองนะครับไฟโตวีก็ 5 ซอง นอกนั้นจะเป็น 7 ซองนะครับ เราก็จะ ดื่มนะครับ ดื่ม ทุกมื้อ หรือจะดื่มวันละมื้อก็ได้ อยู่ที่ว่าตัวเราต้องการแบบไหนนะครับนั้นในกล่องนี้เราบรรจุไว้จะดื่มได้ประมาณ 7 วันนะครับ ถ้าวันละแก้วนะครับ เพียงวันละแก้วเนี่ยทานมื้อเย็นเนี่ยยิ่งควบคุมดูแลการลดอาหารของคุณ การลดน้ำหนักของคุณได้นะมันแทนมื้ออาหารได้ ฉะนั้นยินดีที่จะนำเสนอ JJ Coffee Shop นะครับ กับเครื่องดื่มสูตรเจ้าสัว สามารถทักมาได้เลยนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศไทย ราคา 1,400 บาทนะครับ ทักมานะครับ